Bullet Journal แตกต่างจากการจดบันทึกทั่วไปยังไงนะคะ วันนี้ครูเนยมีคำตอบค่ะ หลายคนสงสัยนะคะว่าเฮ้ยการจดบันทึกแบบ Bujo หรือ Bullet Journal เนี่ยค่ะ มันต่างจากการจดบันทึกที่เขาจดอยู่ยังไงนะคะ หรือว่าต่างจากการเขียน Diary Planner ยังไงนะคะ Bullet Journal นะคะ เป็นการจดบันทึกที่มีคอนเซปต์คือ หนึ่ง คุณต้องจดแบบสั้น อันที่สอง มีการเขียน rapid logging คือเขาเรียกว่าเทคนิคการจดบันทึกแบบเร็ว เพราะว่าคุณ Ryder Carroll นะคะ ผู้เป็นคนคิดค้นนะคะ Bullet Journal เนี่ยเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมคะ เขาบอกว่าหลักสำคัญนะคะที่เขาดีไซน์ตัวระบบนี้ขึ้นมาเนี่ย เพราะว่าเขาต้องการที่จะประหยัดเวลาแล้วก็พลังงานของเราค่ะ เวลาทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะคะ เป็นสิ่งที่เราทุกคนเนี่ยมีเท่ากันนะคะ แล้วก็เราควรที่จะใช้เวลานะคะ ให้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด คุ้มค่าที่สุดนะคะ และก็พลังงานค่ะ เราเนี่ยไม่สามารถที่จะทำทุกอย่างทุกสิ่งบนโลกนี้ได้นะคะ ดังนั้นเรามีพลังงานจำกัดค่ะ เดี๋ยวคุณทำไปสัก ห้า ชั่วโมง สิบ ชั่วโมง ร่างกายคุณก็จะเหนื่อยล้า แล้วคุณก็ไม่สามารถที่จะทำงานต่อได้ ดังนั้นนี่คือความแตกต่างและประสิทธิภาพของมันก็คือมันจะช่วยบริหารทั้งเวลา แล้วก็การใช้พลังงานของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองค่ะ และสำหรับใครที่อยากเรียนรู้เรื่องของการจดบันทึกแบบ Bullet Journal สามารถไปกดติดตามกดไลค์ได้ที่เพจ Passion to Win นะคะ ครูเนยทำคลิปสอนไว้กว่า สามร้อย วิดีโอเลยนะคะ เข้าไปเรียนรู้ฟรีกันได้เลย วันนี้ครูเนยไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ